คุณผู้ชมที่ชลบุรีนะคะตำรวจเขาไปจับกลุ่มวัยรุ่นตั้ง 18 คน รวมตัวกันเปิดบ้านหรูกลางเมืองจัดปาร์ตี้วันเกิดค่ะเสพยาเสพติดด้วยไม่ได้สนใจโควิดเลยนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพันตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.บางละมุงนำกำลังบุกจับกลุ่มวัยรุ่นค่ะรวมตัวกันจัดปาร์ตี้วันเกิดมั่วสุมดื่มเหล้าเสพยาเสพติดเย้ยพรกฉุกเฉินที่พูลวิลล่าหลังหนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านแกรก6ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะคุมตัวผู้กระทำผิดได้ 18 คนนะคะเป็นผู้ชาย 8 คนผู้หญิง 10 คนตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกาย 6 คนเป็นผู้ชาย 4 หญิง 6 ค่ะด้านพันตำรวจเอกเมธาวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยนะคะว่าขณะที่นำกำลังเข้าตรวจสอบพบผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยใส่ชุดนอนมีเค้กวันเกิดตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์แล้วก็ยังพบ4 คูณ 100หรือว่าน้ำกระท่อมต้มผสมปรุงบรรจุใส่ขวดน้ำอัดลม 5 ขวดมียาเสพติดนะคะเคตามีนน้ำหนัก 30 กรัมยา E 40 เม็ดอยู่ภายในบ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานค่ะ
มาจัดปาร์ตี้มั่วสุมนะครับ ซึ่งจังหวัดชลบุรีเราเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ เข้มสีแดงอยู่แล้วนะครับ แล้วมาจัดการปาร์ตี้ยาเสพติดนะครับ ซึ่งยิ่งผิดกฎหมายใหญ่ ผิดกฎหมายใหญ่ อย่างมาก
ค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็จับกุมตัวผู้กระทำผิดทั้ง 18 รายนะคะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็คาดว่าจะส่งตัวฟ้องศาลได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ